สะพานไหนอีกเนี่ยแม่
ไป ตอนนี้ก็เดินไปซื้อของค่ะทุกคน
โอ้ยทานแล้วไง ฮะ
วันที่เรา ออกไปนี่ไง
ไป
อ่ะแม่มีอีกทางหนึ่งเหรอ
ทางเดียวนี่แหละจำไม่ได้ยังไง
ไป เออ
หลบรถเขานะ
ไป
มันเหนื่อยจังเลยเนี่ย
ไปเลยค่ะทุกคนเราจะไปซื้อของประมาณยี่สิบบาทเนาะงบยี่สิบบาท อันนี้มันสูงค่ะทุกคนมันคืออะไรไม่รู้
อะไรวะจ้า อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้ติดไฟยังไม่เปิดเลยได้
ไหนไอ้เหรอ
ไปค่ะทุกคนไป ไปค่ะทุกคน ไป
นอนไปนอนไปเถอะ ดูฟัง เปิดนอนไหม ไม่อะไรเห็นจะนั่งจะหลับอยู่
ไป อุ้ย ขาพลิก <laughs> เมื่อกี้ฉันขาพลิกค่ะทุกคนขาพลิก ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าไม่เจ็บ ขาพลิกเจ็บไม่เจ็บ ไป
แม่เล่นอะไรเด็ก
อะไรแล้วเที่ยงแดดร้อน
ไปขึ้นไป ขึ้นบันไดค่ะทุกคน
ลงมากินไปแล้ว
แม่อันนี้ห้องแม่เหรอ
ขอขอขอ ตี
ไป
ไม่เห็นนะพี่ตู้
กินแล้วเนี่ย
ยังเลย
กินข้างนอกเดี๋ยวกลับบ้านถามหา
ไปค่ะทุกคน